ผมชื่อเด็กชายอิทธิพัทธ์ เห็นงาม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/4 ปกติผมไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือ แต่ผมชอบเล่นเกมมากกว่า แต่แล้ววันหนึ่ง เพื่อนก็เอาหนังสือมาให้ผมอ่าน เป็นการ์ตูนสวยงาม ผมก็ลองอ่านดู ผมก็คิดจะอ่านเล่นๆ แต่ว่ามันดันสนุกและก็น่าติดตาม จากที่ผมเป็นคนหัวร้อน ผมก็เริ่มใจเย็นขึ้น เพราะหนังสือเล่มนี้สอนให้ผมเป็นคนที่มีสัมมาทิฏฐิ คือความเห็นชอบตามหลักพระพุทธศาสนา ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ผมไม่ค่อยเข้าใจในตอนแรก แต่พอผมอ่านเรื่องสัมมาทิฏฐิทะลุมิติมายา ก็ทำให้เข้าใจเรื่องหลักธรรม เพราะหนังสือเรื่องนี้อธิบายให้ผมเข้าใจด้วยเรื่องราวที่ถ่ายทอดเป็นการ์ตูน เช่น ตอนวจีกรรมเรื่อง ผรุสวาจา คือการไม่พูดคำหยาบ แต่ก่อนผมและเพื่อนๆพูดคำหยาบบ่อยๆ มันทำให้ผมและเพื่อนดูไม่ดี และคนอื่นไม่อยากเล่นด้วย ผมจึงนำข้อคิดจากหนังสือมาปรับใช้กับตนเอง พอผมไม่พูดคำหยาบ เพื่อนๆก็อยากมาเล่นด้วยกันกับผม สุดท้ายผมอยากจะชวนทุกคนมาอ่านเรื่องสัมมาทิฏฐิทะลุมิติมายากันนะครับ